งานหนัก ของแพง เงินแทบไม่พอใช้ ต้องทำไง <laughs> เฮ้ย รู้ไหมว่า Earth 838 อยู่ที่ไหน ถ้าวาร์ปไปจักรวาลสำรองได้ จะเป็นยังไงนะ คอยดูนะ ถ้าโดดไปอีกจักรวาลได้นะ จะไปดูหนังทั้งวัน กินไอติมทั้งวัน มี passive income ทำอะไรก็ได้ มีพลังวิเศษ มีอิสระเสรี วู้มีความสุขชีวิตดีดี
เฮ้ย แต่ชีวิตจริงเราอยู่แค่ Earth 616เท่านั้นเอง จะไปทำอะไรได้วะ
เฮ้ย Big Earth 616ใจเย็น ยังมีสิ่งหนึ่งที่นายทำได้นะ
ทำอะไรอ่ะ
บอกรักตัวเองไง
ฮะ
เอาก็ร้องสิ
บิ๊ก เราจะรักนายในทุกๆจักรวาล
ใช่แล้วครับเพื่อนๆทุกคนเรารักตัวเองได้นะครับ ฉะนั้นอย่าลืมมอบความบันเทิงให้กับตัวเองนะฮะทุกคนไปดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness ได้ที่ Disney Plus Hotstar แต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ